สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
มาขายสลากค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้อง
มาขายสอยดาวครับพี่น้องวันนี้
ถ่ายรูปให้แม่หน่อยลูก แม่แม่แม่เป็นผู้ติดตามแล้วในเฟซบุ๊กไหน
เอ่อ
หัวมันสั่นอะถ่ายให้แม่หน่อย แม่เป็นผู้ติดตามในเฟซบุ๊กเฮ้ยเห็นตัวจริงแล้ว
หนึ่งสอง รูปหนึ่งหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสอง ค่ะ
ค่ะ เจอกันตอนเย็น
สอยดาวครับพี่น้อง อันนี้พระเอกน้องฟิล์มค่ะพี่น้อง มื้อสิไปตึกแหอยู่บ้านพี่ฮอดดี้
บอกเลยดิบอกเลยดิ
ถ่ายคลิปอยู่สิมา
ไม่จบแต่ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
รู้อิหยัง
เอา เอา
อันครับพี่น้อง สต็อปคลิปกันพี่น้อง
น้องแก้ม เข้าไปข้างหลังเลยลูกน้องแก้ม
บรรยากาศสอยดาวป้าดของรางวัลเพื่อนแบบหลาย
ป๋อมแปม ฉันอยากได้การน้ำร้อนต้องจกไหนไหน
จับไปนี่ จับไปเนี่ยครับ
มาแปม
จับแล้ว
จับการห่อนให้พี่นาโน่นะ
อะไรนะคะ
จับการน้ำร้อนไหนนะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังก่อกระลำพอน
ในการน้ำร้อนทั้งหลังนะนะ
เป็นยังที่ง่ายได้มาก
เดาออกไหม
ยกแม่
ไม่เอาหายมาไว้ฝั่งนี้ด้วยไหม
มาแปมเพลงนี่ลิขสิทธิ์บ่ บ่เลย
บ่อน้ำบ่เหลือนะ
พี่น้องนี้เป็นน้องแก้ม
มาเยอะค่ะ มาล้วงไหเลยนะคะล้วงไห
พระเอกฟิล์ม
ไอ้นี่ละแม่เพิ่นว่ามีตู้เย็นมาสั่น
บัตรละเท่าไหร่ก่อนคุณแม่ยี่สิบบาทค่ะ จกเลยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูจะเป็นคนลุ้นให้ ได้ค่ะได้
พี่นาโน จกหน่อยร้อยหนึ่งอ่ะ
ไหนเจโนจกเลย เจโนจกไหเลย
เริ่มเลยเหรอ
การน้ำร้อนการน้ำร้อน
นี่คือตัวแห้งไหมเลยนี่
เอาพี่น้อง บรรยากาศสอยดาวก็เริ่มคลึกครื้นขึ้นมาค่ะพี่น้อง
พี่โนอะไรคะ ให้จกให้เหรอคะ
ส่งให้หน่อย หกบาท
เดี๋ยวหนูจกเองค่ะ
ส่วนส่วนแบบป๋อมแป๋มมักได้รางวัลขาเคียงเด้อ
เจ๊ พร้อมแบบ เอาดีๆนะคะ ฮะ ต้องโหลดต้องโหลด
จกเองค่ะ
ที่หอโดยสาร
นี่พระเอกฟอดบ้านเรากับพี่น้อง
เท่าไหร่
หกหก
ได้แจ้กันบ่เนาะ
เอากาน้ำพรเด้อ ตู้เย็นกับว่าเอา
ตู้เย็น
หมอหมอหมูเผากับว่าเอาเอากาน้ำพร อ่า
เอาที่ในตู้เย็นเสียวไปใส่
สบู่
โอ้
สบู่
น้ำว่าอาบแหม่ น้ำว่าอาบจกได้แต่สบู่แหม่
ยาสีฟัน
โอ้ยได้ตะเครื่องอาบน้ำ
แล้วจะอาบน้ำแหม่ คือยังสั่นเนาะ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เอาโอ้
ฮะ
พ่อได้กินอยู่พ่อได้กินอยู่
แม่ผู้บังหันนี่ไหมค่ะ ใช่ไหม
ป้อมแปมได้หลังน้ำได้แต่สบู่
ได้สบู่สี่ก้อน
ป๋อมแป๋มน้ำว่าอาบได้สบู่สี่ก่อนงงหลายงงงงมาก
เลขก็มาค่ะบัตรเก้าบาทค่ะคุณแม่บัตรเก้าบาทค่ะ
สบู่ก็พ่อตอนนี้เขาอยาก
จกได้เลยนะคะจกได้เลยชาวบาทค่ะคุณแม่
คนบอกใจได้โจก
ล้วงค่ะล้วง
เออรวม
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
เก้าบาทครับเก้าบาท
คุณแม่ล้วงเลยค่ะ
โชคละยี่สิบบาทครับผม เออขายของแล้ว
อ่า
มาน้องมาแกงให้แม่นะคะ
ขายของแล้วบอด โชคละยี่สิบนะครับโชคละยี่สิบครับผม
เอาพี่นาโน มารับของเจ้า
เครื่องเออจากเครื่องสี่สี่บาทกับมี่
เอ็มร้อยห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบค่ะ เพิ่มพลังเพิ่มพลังสอดแจกกับคุณแม่ค่ะร้อยห้าสิบนะคะ
แต่มันรับไปใช่
โอ้ยรางวัลใหญ่ยังเหลืออยู่ค่ะพี่น้อง
ป๋อมแปม น้ำไม่อาบได้เลย
อุ้ยแรงมาก
แรงมาก
เต็มแม็กซ์เลย เต้นสบู่ยาสีฟันเนี่ยป๋อมแปม
มาจบเลยนะคะ
ย่าพ่อย่าพ่อของดีมันแม่น ย่าพ่อของดีมันแม่นเต็มบาท
กลับไหม เอาเงินมาเลย
ยี่สิบบาทจกได้เลยค่ะยี่สิบ
ไม่ได้เอาเงินมาด้วย
แม่จะกับเล็กเข้ามาเล็กเข้ามาค่ะยี่สิบบาทจกได้เลยนะคะ
เอากี่โจกครับแม่
ห้าจกนะคะโอเคค่ะ
ห้าโจก คือบอสิบโจกรถ
ตอนนี้คุณแม่ให้พระเอกจกให้นะคะ
เอาแม่แม่ให้โจกให้เหรอครับ
เลขเข้ามาค่ะรางวัลใหญ่ยังเหลืออยู่นะคะ
คุณแม่อยากได้หยังเป็นพิเศษบ่ครับ
ไม่ ว่าต้องโจกดอกกันนะครับ
บ่ได้จกแล้วแม่
เอาแม่แม่แม่ค่ะทำบุญค่ะพี่น้องค่ะได้รางวัลหน่อยกับทำบุญไปนั่งได้รางวัลใหญ่กับถือว่าเป็นผลพลอยได้นะคะในช่วงนี้ พ่อค่ะแม่ขายผู้ใดบ่ได้จบค่ะมาจบเด้อค่ะ
เพื่อแม่ได้เครื่องซักผ้าเนาะ
มันมีแต่ตู้เย็น ขออนุญาตขายสอยดาวก่อนนะคะช่วงนี้ ระบบสแกน คิว อาร์ Code ก็มีนะคะใครไม่มีเงินสดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะจะจบของห้างแพงหรือจบของก็ได้นะคะช่วงนี้
บ้าน รู้บ่นานเด้อน้องเมื่อเจอกันนั้น
รางวัลใหญ่ก็ยังเหลือหลาย
เป็นบ่เป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย
เอากับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไป
แม่นหยังกัน เด้
ฝากไว้เพียงเท่านี้กับพี่น้อง
น้อง
แล้วเจอกันคลิปต่อไป
คนงาม
ไม่เห็นว่าต้องโจก
เห็นใจคนมีเมียเรียกมาทุกวันจะเป็นไป เวลา สบาย ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเราห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยา ไม่ใช่เอ็นดู เรื่องครอบครัวให้เกียรติเคารพเป็นธรรมดา